เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็ จะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องความต้องการหรือว่าดีมานด์ความต้องการทองคำโลกในตลาดโลกเป็นยังไงนะครับพูดคุยกับคุณพิบูลฤทธิ์วิริยผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินรุ่นอาชีพในฝันจากธนาคารออมสินนะครับจำนวนสองรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับ และก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้ สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนโดยจะได้รับดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ต่อปี ซึ่งไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับตัวอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือน โดยจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ต่อปีไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่า ผลิตภัณฑ์ทางการเงิน เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนของธนาคารออมสินนั้นนะครับ จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับขอแจ้งว่าตามที่ได้มีกลุ่มมิจฉาชีพนำเอาชื่อนำเอาโลโก้ตลอดทั้งผลิตภัณฑ์ทางการเงินซึ่งเป็นสินเชื่อของ ธนาคารออมสินไปแอบอ้างพร้อมกับมีการส่งข้อความสั้นหรือว่า เอส เอ็ม เอส หรือว่าตั้งชื่อเป็นเพจ Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์เพื่อเชิญชวนให้มีการขอสินเชื่อพร้อมกับแนบลิงก์แอปพลิเคชัน ไลน์ โดยให้กดรับสิทธิ์นะครับแล้วก็มีข้อความเชิญชวนลักษณะของการกระตุ้นให้เกิดความสนใจแล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยน รูปแบบข้อความในการเชิญชวนหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งสื่อเหล่านั้นธนาคารออมสินขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นสื่อของธนาคารออมสินแต่อย่างใดนะครับเพราะธนาคารไม่มีนโยบายในการให้สินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ และก็ธนาคารไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวใดๆทั้งสิ้นนะครับดังนั้น ธนาคารออมสินจึงขอแจ้งเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อนะครับไม่มีการแอดไลน์สมัครใช้บริการไม่มีการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลและก็ไม่แชร์ เอส เอ็ม เอส ผ่านทาง Facebook หรือว่าเว็บไซต์ที่ไม่ได้เป็นของธนาคารออมสินอย่างเป็นทางการนะครับ อย่างไรก็ตามครับประชาชนที่สนใจถ้าจะใช้บริการสินเชื่อของธนาคารก็ขอให้ติดต่อใช้บริการได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาโดยตรงนะครับหรือจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินเชื่อและผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆของธนาคารก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ Facebook Fanpage จี เอส บี Society ก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งถ้าหากว่า มีการพบเห็นเพจที่น่าสงสัยเนี่ยกรุณาสอบถามที่ จี เอส บี Contact Center ก่อนนะครับหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ครับ การทางพิเศษขออภัยครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้จัดกิจกรรมยกเว้นค่าโดยสารให้กับคุณแม่ที่จะโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินและสายสีม่วงในวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเพียงแค่ พาคุณแม่ไปแสดงตัวที่ห้องบัตรออกบัตรโดยสารเพื่อรับคูปองโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ฟรีได้ทุกสถานีตลอดระยะเวลาการเปิดให้บริการนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยครับหรือว่ารฟม.ขอชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการคัดเลือกเอกชนในโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรีหรือว่าสุวินทวงศ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติ ทางด้านเทคนิคประสบการณ์และก็ผลงานการก่อสร้างงานโยธาโดยมีการกำหนดให้ใช้ผลงานที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วและก็เป็นผลงานที่ดำเนินการในประเทศไทยนะครับซึ่งการประกาศเชิญชวนได้มีการกำหนดคุณสมบัติ ด้านผลงานก่อสร้างของผู้ที่ยื่นข้อเสนอนะครับโดยคำนึงถึงความสำเร็จของโครงการเทียบเคียงกับแนวทางกับระเบียบและก็กฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับ นอกจากนี้ครับยัง ต้องให้สอดคล้องกับการประกวดราคานานาชาติหรือว่า ไอ ซี บี ที่รฟม.ใช้ ในการประมูลงานก่อสร้างโยธาล่าสุดก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนถึงราชบูรณะ หรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกซึ่งในการยื่นข้อเสนอ การร่วมลงทุนได้มีการยื่นทางเลือกที่หลากหลายและเปิดกว้างในการร่วมในการรวมกลุ่มนิติบุคคลซึ่งสามารถจับกลุ่มหรือว่าหาผู้รับจ้างที่มีผลงานเพื่อใช้เป็นผลงานของผู้ยื่นข้อเสนอได้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการกำหนดว่าผู้ยื่นข้อเสนอรายเดียวเท่านั้นที่มีผลงานก่อสร้าง งานโยธากับรัฐบาลไทยครบทั้งสามประเภทจึงจะสามารถยื่นข้อเสนอได้นะครับ ซึ่งเป็นปกติของการดำเนินโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของรัฐที่ย่อมมีผู้ก่อสร้างโครงการหลายรายที่จะเข้าดำเนินการร่วมกันในหนึ่งโครงการ เพื่อให้แล้วเสร็จตามแผนงานซึ่งในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าของรฟม.ที่ผ่านมานะครับก็มีกลุ่มผู้รับจ้าง สามารถจับกลุ่มในการยื่นข้อเสนอและดำเนินการก่อสร้างหลายรายดังนั้นการที่มีผู้ไปกล่าวอ้างว่าการกำหนดคุณสมบัติดังกล่าวเป็นการไม่เปิดกว้างทำให้เอกชนบางรายไม่สามารถที่จะรวมกลุ่มเพื่อยื่นข้อเสนอได้นั้น จึงเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ถูกต้องนะครับและการกำหนดคุณสมบัติด้านการเดินรถไฟฟ้าและการซ่อมบำรุงในการคัดเลือกเอกชนในครั้งนี้ ได้มีการเปิดโอกาสให้เอกชนผู้เดินรถ จากทุกประเทศทั่วโลกนะครับสามารถที่จะเข้ายื่นข้อเสนอได้โดยต้องอยู่บนฐานเงื่อนไข ในเอกสาร อาร์ เอฟ พี เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณ พิบูลฤทธิ์วิริยะผลนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำเรื่องของดีมานด์หรือว่าความต้องการทองคำในตลาดโลกเป็นอย่างไรกันบ้างล่าสุดนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณพิบูลฤทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณพีรพัฒน์ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับเรื่องของทองคำในตลาดโลกตอนนี้ฮะ
ก็ถือว่าปรับตัวราคานะครับ ปรับตัวสูงขึ้นจากต่ำสุดแถวๆสัก สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับเมื่อสักสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็ คนไทยก็มีเข้าซื้อกันนะครับ ตามแผนที่วางไว้นะครับ ก็คือพอหลุด สามหมื่น ก็ทยอยเข้าซื้อกัน ก็เป็นลักษณะแบบนั้นจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ ส่วนมากก็คงจะมาจากเรื่อง เรียกว่า การรับข่าวนะครับของของทางเฟดนะครับ
อืม
ที่เฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฮ่าฮะ ครับ
นะครับ แล้วก็ เรียกว่าตลาดก็รับรู้นะครับ ตอนแรกที่ลงไปก็คือเกรงว่านะครับจะขึ้นถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แล้วก็เลย ตัวราคาทองคำก็เลยค่อยๆทยอยปรับตัวจากจุดต่ำสุดนะครับ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ่อ หนึ่งพันหกร้อย แถวๆแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับปรับขึ้นมาเอ่อสองสัปดาห์นี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญเลยนะครับ
ครับ หนึ่งร้อยเหรียญเลยอืมครับ
ใช่ใช่โดยประมาณครับผม
เอ๊ะอันนี้มันจะสวนทางกับความต้องการในตลาดโลกไหมฮะคุณพิบูลฤทธิ์ฮะ
เอ่อความต้องการในตลาดโลกจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเอ่อ ในตลาดโลกเองเนี่ยนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยผมว่าความต้องการทองคำมีสูงขึ้นนะครับทั้ง
อ๋อ
จากจากทางธนาคาร กลางของแต่ละประเทศนะครับซึ่งก็เรียกว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาก็มีความต้องการซื้อเพิ่มมากขึ้นตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นของไทยเรานะฮะก็ซื้อเยอะพอสมควรนะครับ
ครับ อืม ครับ
อินเดียจีนนะครับ เหล่านี้เนี่ยก็ก็ก็ทำให้ เรียกว่ามีการเข้าสะสมทองคำเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นสินทรัพย์นะครับ หรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงเรื่องของค่าเงิน
ฮะ ครับ
นะครับ เพราะว่าตัวทองคำเองเนี่ยเขาเขาค่อนข้างที่จะอยู่ตรงข้ามกับเงิน ยู เอส ดอลลาร์
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีความต้องการส่วนแรกก็คือจากธนาคารกลางนะครับ ซึ่งซึ่งก็ ของของของแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งก็ ก็เข้าสะสมนะครับ เพื่อเรียกว่าเพื่อเสถียรภาพของ ค่าเงินใน
ครับ
ในในในประเทศของตัวเองส่วนแรกนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นความต้องการทองคำในเรื่องของการ บริโภคจริงๆนะครับ
อืม
จากประเทศที่เรียกว่าประสบปัญหา ทางเศรษฐกิจในช่วงโควิดนะครับ แล้วก็มีการเรียกว่าคลายล็อก นะครับ อย่างเช่นไทยเองด้วยนะครับอินเดียด้วย
ครับครับอินเดียไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพก็เลยกลายเป็นว่า มีมี ความต้องการในการใช้ทองคำมากขึ้นนะครับเนื่องจากการเปิดประเทศนะครับ
ครับ
อย่างอย่างอินเดียเองเนี่ยเขาใช้เรื่องในช่วง พิธีแต่งงานเนี่ยใช้ทองคำเยอะมาก
เยอะมาก <laughs> ใช่
ใช่ครับใช่ครับนะครับ ก็คือพิธีแต่งงานของเขาเนี่ยมี
โอ้โหอลังการมากฮะ
เอ่อเรียกว่าต้องให้ทองกันใช่ครับ สามสี่ครั้งเลยนะครับให้กันไปให้กันมานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อพอมีการเปิดประเทศนะครับหรือว่ามีการเรียกว่าคลายล็อกต่างๆเนี่ยความต้องการทองคำก็เลยมีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับตัวราคาทองที่ปรับตัวนะครับลดลงนะครับ
ครับ อืม
อันเนื่องจากที่ตัวเฟดเองเนี่ยนะครับเขาปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างรุนแรงนะครับ
ครับ
อย่างตอนนี้เองก็ขึ้นมาอยู่แถวๆเกือบๆเรียกว่า
ครับ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ละ
อืม
นะครับ ก็เลยทำให้เป็นแรงกดดันให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวลดลงจากสูงสุดนะครับ ก็ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ
ครับ
นะครับ ก็เลยจะทำให้ <coughs> พอราคาทองปรับตัวลดลงนะครับ ก็ทำให้ demand เนี่ยมันดึงเข้ามานะครับ มีมี demand ของคนที่อยากจะใช้ทองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับลักษณะแบบนั้นครับผม
อืม ครับ เพราะฉะนั้นทิศทางมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆไหมฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อตามมาเนี่ยคุณบุรินทร์ฮะ
จริงๆต้องต้องจับตาดูเรื่องของนโยบายเฟดเลยนะครับ ช่วงนี้ก็คือเรียกว่าเอ่อทุกครั้งที่มีการประชุมเฟดเนี่ยนะฮะของ
อ๋อ
เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ
ครับ
ก็เราก็จะมีช่วงนั้นนะครับก็จะเป็นช่วงที่ราคาทองแกว่งตัวรุนแรงสูงสุดในช่วงช่วงเดือนนั้นเลยนะครับ อย่างของเราก็ต้องรออีกทีนึงประมาณสักช่วง
เดือนที่แล้วหรือเปล่าฮะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับเดือนที่แล้วครับ
ใช่ไหมฮะเดือนที่แล้วอืม
นะครับยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับก็สวิงรุนแรงเลยนะครับนะครับ
โอ้จำแม่นเลยนะ
จากจากเรียกว่า sideway down กลายเป็นว่าวันเดียวเองก็ปรับตัวสูงขึ้นได้
ครับ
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 นะครับ ก็รอบต่อไปเราก็ต้องไปมองช่วงกันยายนนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ย
กันยายนเดือนหน้าอืม
ใช่ช่วงนี้เราก็ใช้แผนหลักหลักการเดิมครับ ก็คือว่าถ้ามีย่อนะครับ ถ้ามีย่อเราก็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 เข้าซื้อ
ครับ
นะครับ ย่ออย่างอย่างอย่างแผนที่เราเจอกันเมื่อเมื่อสักเดือนสองเดือนก่อนเนี่ยนะครับ ก็คือพอย่อแถวๆ สองหมื่นเก้าพัน กว่าปุ๊บก็มีการทยอยเข้าซื้อตอนนี้ก็
อืม
สามารถขายทำกำไรนะครับ ในรอบของเขาได้ในรอบเพียงแค่เดือนกว่าเอง
อืมครับ
ครับผม
ก็ถือว่าดันไปเรื่อยมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่สักระยะหนึ่งไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับคงเป็นอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าส่วนตัวของผมเองนะครับ
ครับครับ
ก็ก็ยังมีความรู้สึกว่าราคาทองคำเนี่ยมันจะหลายๆท่านชอบถามนะครับ ว่าเอ๊ะมันจะไปเบรกขึ้นไปไฮเก่าได้ไหม สองพัน
โอ้โห
เหรียญไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้
ผมมองอย่างนี้ครับเรามองว่าในในภาวะที่ทองคำเกิดนิวไฮทุกๆครั้งนะครับ
ครับ
เราต้องหันกลับไปดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ย นะครับอัตราดอกเบี้ยทุกครั้งที่ ที่ที่ทองคำปรับตัวเรียกว่านิวไฮทุกครั้งอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำสุดหมดเลยนะครับ
สวนทางกัน
นะครับสวนทางกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า
อืม
โอ้ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้อัตราดอกเบี้ยอยู่แถวๆ สองจุดห้า แล้วกันยายนเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะปรับขึ้นอีก
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สามจุดห้า หรือว่า สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วราคาทองคำจะนิวไฮได้ไหมผมก็ยังมองว่าคงคงคงน่าจะยังไม่ถึงเวลา
อืม
นะครับนอกเสียจากจะเกิดเรียกว่าความขัดแย้งทางภูมิภาคที่รุนแรงจริงๆ
ครับ
นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางยูเครนที่รุนแรงมากขึ้นหรือล่าสุดเนี่ยที่ จีนกับไต้หวันกับสหรัฐอเมริกานะครับที่ที่ท่านประธานสภาท่านไปเยี่ยมเยือนที่ทางไต้หวันแล้วก่อให้เกิดการ
ฮะฮะ
เรียกว่า คัดค้านกันอย่างรุนแรงในการเมืองของจีนกับสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าอันเนี้ย
ครับ
อาจจะเป็นจุดที่ผลักดันให้ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นได้
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเรื่องความกังวลเงินเฟ้อนะครับอะไรต่างๆเหล่านั้นนะผมว่ามันก็ยังถ้าถ้าดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงขนาดนี้นะครับสองจุดห้า
ครับ
ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้เนี่ย ผมว่าโอกาสจะปรับตัวสูงขึ้นไปนิวไฮผมว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น
อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะนี้การการลงทุนของเราก็คงจะเป็นเอ่อจะต้องมองเรื่องของเราเข้าซื้อในระดับต่ำ
ครับ
นะครับแล้วก็พอปรับตัวสูงขึ้นมาทำกำไรในในระดับสัก
ก็ขายไป
ห้านะครับ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนั้นให้คุ้มค่าดอกเบี้ยเงินฝากของเรานะครับนะครับแล้วก็ก็ขายทำกำไรออกไปก่อนสักชุดหนึ่ง
อ๋อ ครับ
นะครับ ครับผมเป็นลักษณะแบบนั้นครับ
อ๋อจะดีกว่านะครับทางที่ดีก็ติดตามดูสถานการณ์ด้วยแต่ถ้าเกิดผมมองเองอีกมิติหนึ่งเนี่ยคุณพิบูลฤทธิ์ว่าเอ่อค่าเงินบาทก็ตามอะไรก็ไม่ก็ตามซึ่งตอนนี้มันก็ลงมาโอ้โหขนาดอ่อนค่าถึงเท่าไหร่สามสิบเจ็ดเนี่ยฮะ
น่าจะเป็นแบบนั้น เกือบเกือบครับผมครับตอน
เกือบเกือบแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าถ้ามันกลับมาแข็งค่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นสามสิบห้า
ครับครับเกือบเกือบเลย
สามสิบสี่อย่างนี้มันจะเป็นยังไงต่อ
ใช่ครับครับก็ก็แน่นอนครับต้องเป็นแรงกดดันทำให้ราคาทองภายในประเทศเราปรับลดลงแน่นอนแต่ว่า
ฮะ แต่อ่า
นะครับเอ่อตัวราคาทองคำที่เป็นสปอตผมว่าก็คงจะต้องปรับตัวสูงขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืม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 
ตอนนี้เนี่ยเอ่อฟันฟลอนี่เป็นลักษณะอย่างนั้นจริงๆครับคือเงินเข้า ยู เอส ดอลลาร์ปุ๊บนะฮะเงิน ยู เอส ก็แข็งค่ากับ
ยู เอสแข็งอืม
กับกับทุกๆสกุลเงินใช่ไหมครับรวมถึงทองด้วย
ใช่ครับ
นะครับนะครับพอพอถ้าเกิดเงิน ยู เอส อ่อนค่านะครับเงินบาทเราก็แข็งค่าแข็งค่าขึ้นแต่ว่าแน่นอนทองคำก็ต้องแข็งค่าขึ้นด้วย
ก็แข็งค่าขึ้นอืม ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสลงมีครับแต่ว่าอาจจะแบบว่าจะจะบอกว่าลงไปรุนแรงไหมนะฮะหลายๆท่านบอกว่า
ฮะ
สองหมื่นเจ็ดพัน รอซื้อ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ผมว่าในระยะเวลาอันใกล้นะฮะสถานการณ์การเมืองโลกไม่ว่าจะเป็นสงครามยูเครนนะฮะจีนไต้หวันนะครับเอ่อตัวโรคที่มันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นโควิด
ครับ
สิบเก้า ไม่รู้ มาอีกกี่สายพันธุ์นะครับแล้วก็ยังมีฝีดาษวานรอีก นะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ เรื่องที่ที่ที่เป็นเรื่องเซนซิทีฟกับกับเศรษฐกิจโลกนะครับ ก็เลยทำให้ผมว่าการจะปรับตัวลงไปแรงๆขนาดนั้นคงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ
อืม อืม ครับ
ในระหว่างทางเราก็ยังคงพอมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ครับผมครับ
อ่าครับก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับส่วนใครที่เป็นนักลงทุนหน้าใหม่เนี่ยต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มขึ้นไหมครับฟังฟังดูแล้วคุณพิบูลฤทธิ์กำลังจะบอกว่ามันมีปัจจัยเยอะขึ้นหรือเปล่า
มันมีปัจจัยเยอะขึ้นครับมันมีปัจจัยเยอะขึ้นจริง
เยอะขึ้นใช่ไหม
ๆ ก็ต้องต้องติดตามตาม
ต้องคิดมากขึ้นด้วยนะอืม
ใช่ครับ ต้องติดตามเรื่องของข่าวเศรษฐกิจโลกแล้วก็การเมืองโลกด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เรื่องของจีนไต้หวันผมว่าน่าจับตามองพอสมควรเลยนะครับ
ครับครับแต่ถ้าสมมติฐานว่าถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเอาเฉพาะแค่แค่ไต้หวันกับจีนสองประเทศเขาคุยกันเองเนี่ยเอางี้ดีกว่าไม่มีไม่มีผลอะไรเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะตรงนี้
ครับถ้าเกิดทุกอย่าง ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับครับ ผมว่าก็คงตัวทองคำเองก็คงจะออก sideway แนวแนวนี้นะครับ ก็คือแถวแถวสองหมื่นเก้านะครับสองหมื่นเก้ากว่าๆนะครับแล้วก็สามหมื่นไม่เกินสามหมื่นหนึ่งพันอะไรแบบนั้นนะครับหรือว่า
อ๋อ ครับครับ ครับ อ๋อครับ
สำหรับผมเองผมก็มองว่าสามหมื่นห้าร้อยนั่นก็เป็นจุดที่น่าน่าจะขายทำกำไรได้แล้ว
อืม
ครับ
อย่ารอนานนะฮะ
นะครับแล้วก็ ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เราค่อยเราถอยออกมาก่อน เราอาจจะไม่ต้องขายทั้งทั้งพอร์ตนะครับ
ครับ
ขายทำกำทำกำไรออกมาสักชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ที่เอาไว้เล่นอีกส่วนหนึ่งเราอาจจะเอาไว้เป็นทุนสำรองของครอบครัวเราเอง
ครับ
นะครับเผื่อเหตุการณ์ต่างๆ เหมือนกับที่เหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อนนะครับก็มีหลาย
ครับ
ๆ ครอบครัวก็ใช้ประโยชน์จากทองคำสำรองประจำครอบครัวนะครับ
อืม
เอาออกมาใช้เรียกว่ายังชีพได้ครับผม
ฮะได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากนะครับคุณพิบูลฤทธิ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับ ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณพิบูลฤทธิ์วิริยะผลนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ กลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมไปเฉลยคำถามถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินครับก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนคำถามคือ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนจะให้อัตราดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่ต่อปีคำตอบคือร้อยละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ต่อปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ